สวัสดีปีใหม่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โชคุณธรรม กับกับผมโชกุนเปิดศักราชใหม่ด้วยคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง กับเรื่องร่างใหม่ของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ที่จะมาปรากฏตัวในตอนจบของซีรีส์ที่อยู่ดีๆก็เผยโฉมออกมาแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงและข่าวลือเกี่ยวกับซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องใหม่จะเป็นยังไงกันบ้างเชิญไปรับชมคลิปแรกของปีนี้กันได้เลยโว้ไปดูกันเลย เริ่มต้นกันด้วยร่างใหม่ของทริกเกอร์ที่เผยออกมาที่มาเป็นแค่ดีไซน์ให้เผยโฉมกันแล้วว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไงซึ่งจะมีชื่อชั่วคราวว่า ทริกเกอร์ Truth ย้ำนะว่านี่เป็นชื่อชั่วคราวส่วนชื่อจริงของร่างนี้นั้นไว้เราให้ซีรีส์ทริกเกอร์ฉายถึงตอนอวสานซะก่อนเพราะทริกเกอร์ร่างใหม่นี้จะปรากฏตัวในตอนอวสานของซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ถึงตอนนั้นทาง Official ก็คงจะเปิดเผยชื่อร่างออกมาเองว่ามีชื่อร่างว่าอะไรและทริกเกอร์ร่างใหม่นี้จะมีแผงออกวางขายในรูปแบบ soft Ultra Action Figure หรือรูปแบบโมเดลที่มาพร้อมกับ Circle Arm อาวุธอเนกประสงค์ของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ออกมาจัดจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้อีกด้วยเรามาดู detail ของทริกเกอร์ในร่างทริกเกอร์ Truth กันบ้างดีกว่าครับมองเผินๆนึกว่าย้อมแมวมาจากร่างมาติดไทยหรือร่างแรกของอุลตร้าแมนทริกเกอร์เลยนะครับแต่พอดูดีๆแล้วมันก็ไม่ได้ย้อมแมวจ๋าอะไรขนาดนั้นนะก็มีบางส่วนที่ออกแบบใหม่หมดเลยโดยเฉพาะช่วงล่างนั่นน่ะสีแดงกับม่วงมันสลับได้กันชัดเจนเลยหรือกันว่าร่างนี้เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างอุลตร้าแมนทริกเกอร์ที่แปลงร่างโดยเคนโกะกับทริกเกอร์ดาร์คที่แปลงร่างโดยอิกนิกเลยเกิดออกมาเป็นทริกเกอร์ร่างนี้แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะร่างนี้น่าจะแปลงร่างโดยเคนโกะเพียวๆเลยเป็นร่างที่รวมพลังทั้งแสงสว่างและความมืดที่ยังหลงเหลือในตัวเคนโกะเข้าไว้ด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่จะมาเป็นการฟิวชั่นรวมร่างกันหรือแปลงร่างแบบเพียวๆหรือจะเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับทาซุบรายาผู้สร้างอุลตร้าแมนที่แท้จริงแล้วล่ะครับว่าจะให้มาแนวไหน แล้วคำถามก็คือร่างนี้จะแข็งแกร่งกว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์กลิตเตอร์ทริกเกอร์เอเทนิตี้ที่เป็นร่างสุดยอดเลยไหมคือแบบร่างนี้จะเป็นร่างสุดยอดเหนือสุดยอดหรือร่างสุดยอดที่แท้จริงของทริกเกอร์อารมณ์คล้ายๆ Exit X Beta Spark Armor หรือไม่ก็ Geed Ultimate Final อะไรอย่างนี้ส่วนตัวอยากให้เป็นร่างสุดยอดที่แท้จริงของทริกเกอร์ไปเลยนะส่วน Glitter Trigger เป็นแค่ร่างรองสุดยอดไปเพราะกูเบื่ออะไรที่เป็นร่างสีทองทองในจักรวาลอุลตร้าแมนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้มีบ่อยจังเลยแม้แต่ฝั่งจักรวาลไรเดอร์กับฝั่งจักรวาลเซนไตก็ไม่เว้น อะไรๆก็สีทองทองกูนะเบื่อเบื่อ แต่สุดท้ายทางเพจอุลตร้าซีโร่ไฟก็ได้เปิดเผยมาแล้วว่าร่างนี้เป็นแค่ร่างพิเศษเท่านั้น ไม่ใช่ร่างสุดยอดเหนือสุดยอดของทริกเกอร์แม้แต่อย่างใด ถ้างั้นเราก็แห้วกันไป แล้วตกลงทริกเกอร์ทรูธร่างนี้เป็นร่าง original ของทริกเกอร์โดยตรงเลยหรือเปล่า เพราะทีก้าที่เป็นต้นฉบับไม่เคยมีร่างแบบนี้เลย ที่จริงก็ไม่เชิงเป็นร่าง original ของทริกเกอร์โดยตรงเลยซะทีเดียว เพราะใน Live Stage ของอุลตร้าแมนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาหลัก ก็เคยมีทีก้าร่างที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับทริกเกอร์ทรูธมาปรากฏตัวใน Live Stage ครั้งหนึ่งอีกด้วย และแน่นอนมันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาหลักร่างนี้เลยไม่ถูกนับในร่างฟอร์ของทีก้า และยังไม่รู้เลยว่าทริกเกอร์ทรูธได้ต้นแบบมาจากทีก้าร่างนอกลีกนี้หรือเปล่า หรือเป็นแค่ความบังเอิญกันแน่ เลยเป็นร่าง original ของทริกเกอร์โดยตรงไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับร่างฟอร์ของทีก้าร่างไหนเลย แล้วคำถามอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วเคนโกะจะแปลงร่างเป็นทริกเกอร์ร่างนี้ยังไง จะใช้ key ประจำตัวของร่างนี้แปลงร่างโดยตรง หรือจะแปลงร่างแบบเพียวๆ ไม่มีอุปกรณ์แปลงร่างเลยแบบอุลตร้าแมนแจ็คนั่นน่ะเพราะตารางของเลขของทางบันไดที่เกี่ยวข้องกับทริกเกอร์ทรูธมีแต่ซออุลตร้า action figure ของทริกเกอร์ทรูธอย่างเดียว ไม่มีตารางของเล่น Hyper Key ประจำตัวของทริกเกอร์ทรูธเลย หรือว่า key ของทริกเกอร์ทรูธจะมาในรูปแบบของของเล่นพีบันไดกันแน่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป เรามาพูดถึงเรื่องอุลตร้าซีรีส์เรื่องใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีข่าวลือออกมาแล้วล่ะครับ ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะใช้ชื่อเรื่องว่าอุลตร้าแมนเด็คเกอร์ New Generation Dyna มาขนาดนี้แสดงว่าคอนเซปต์ของเรื่องน่าจะเอามาจากซีรีส์อุลตร้าแมนไดนาหนึ่งในซีรีส์อุลตร้าแมนสาย ที ดี จี Project ที่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีซีรีส์อุลตร้าแมนไดนาพอดีเลย เหมือนกับซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ที่ได้กลิ่นอายและคอนเซปต์มาจากซีรีส์อุลตร้าแมนทีก้าหนึ่งในซีรีส์อุลตร้าแมนสาย ที ดี จี Project เหมือนกัน โดยซีรีส์อุลตร้าแมนเด็คเกอร์ที่เรากำลังจะได้รับชมกันในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็คงจะได้เห็นกลิ่นอายและคอนเซ็ปต์จากซีรีส์อุลตร้าแมนไดนาแน่ๆเลย แต่นี่เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ ยังไม่ชัวร์ว่าเด็คเกอร์จะได้ต้นแบบมาจากไดนาหรือเปล่า ฟังหูไว้หูซะ ห้าสิบห้าสิบ ไว้ก่อน โดยที่มาของชื่อเด็คเกอร์นั้นน่าจะเล่นคำมาจาก deck หรือพวกกองการ์ดที่เราเห็นในวงการการ์ดเกม ยกตัวอย่างเช่น Cardfight Vanguard Future Card Buddyfight Battle Spirit หรือ Duel Monster เป็นต้น และอาจจะเล่นคำมาจาก dagger ที่แปลว่ามีดอีกด้วย เหมือนกับทริกเกอร์ที่แปลว่าไกปืน ซึ่งอุปกรณ์แปลงร่างของทริกเกอร์ก็เป็นรูปแบบปืนอย่างกัสปาเลนแถมอุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนไดนาอย่างรีเฟชเชอร์ก็มีลูกทรงที่คล้ายกับมีดอีกด้วย ถ้างั้นอุปกรณ์แปลงร่างของเด็คเกอร์คงเป็นอะไรที่เกี่ยวกับมีดแน่ๆ แต่ก็มีข่าวลือเรื่องอุปกรณ์แปลงร่างของเด็คเกอร์นะครับ มันกลับบอกอีกอย่างว่าอุปกรณ์แปลงร่างของเด็คเกอร์จะมาในรูปแบบของข้อมือแปลงร่างหรือดีไม่ดีอาจจะมาในรูปแบบของสนับมือเหมือนไทกาสปาร์คของอุลตร้าแมนไทกาไปเลย สรุปมันเกี่ยวอะไรกับมีดเนี่ย หรือว่าจะเป็นข้อมือติดใบมีดกันแน่เนาะส่วน gimmick item ของอุลตร้าแมนเด็คเกอร์จะมาในรูปแบบของการ์ดอารมณ์คล้ายๆกับอุลตร้าฟิวชั่นออฟของอุลตร้าแมนออฟกับไซเบอร์การ์ดของอุลตร้าแมนเอ็กซ์ซึ่งจะมีพลังของเหล่าอุลตร้าแมน New Generation Hero ตั้งแต่กิงกายันทริกเกอร์สิงสถิตอยู่ด้วย สงสัยอุลตร้าแมนเด็คเกอร์คงจะมาในธีมยืมพลังรุ่นพี่กันอีกแล้วล่ะ มุกยืมพลังนี่มันขายดีกันจริงๆ แต่ก็นะมันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพวก New Gen นี่นา การยืมพลังรุ่นพี่อุลตร้าแมนหรือไม่ก็ยืมพลังสัตว์ประหลาดเนี่ย แถมปีนี้ก็ยังครบรอบที่ผลงาน New Generation Hero Series ครบสิบเรื่องซะด้วยสิ หวังว่าเด็คเกอร์จะยืมพลังรุ่นพี่ New Gen มาใช้เป็นท่าไม้ตายเหมือนพวกสามหน่อไทสควอตนะ มาพูดถึงดีไซน์ของอุลตร้าแมนเด็คเกอร์ที่ลือๆกันไว้ดีกว่า ลือกันว่าดีไซน์ของเด็คเกอร์จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับอุลตร้าแมนไดนาเด๊ะๆเลย แต่จะต่างกันตรงที่ Color Timer จะไม่ได้อยู่ตรงกลางอกเหมือนอุลตร้าแมนทั่วไป แต่จะอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายอารมณ์คล้ายๆของอุลตร้าแมนไนท์ซะมากกว่า แต่เฮ้ยเดี๋ยวนะ Color Timer ติดอยู่บนด้านซ้ายของหน้าอกเหมือนกับอุลตร้าแมนไนท์อุปกรณ์แปลงร่างจะมาในรูปแบบของข้อมือ และอาจจะเป็นข้อมือติดใบมีดอีกด้วย และดีไซน์จะดูคล้ายกับอุลตร้าแมนไดนาเด๊ะๆเดี๋ยวนี่เรากำลังพูดถึงไอ้เฮียฮิวดัมหรือเปล่าเนี่ย ดีไซน์ที่เราพูดถึงอยู่กันเนี่ย นี่มันดีไซน์ของฮิวดัมชัดๆ จะบ้าเหรอ คงจะไม่ใช่มันหรอก เพราะมันโดนเจ๊คารุมิล่าแดกจนอร่อยเหาะไปที่เรียบร้อยแล้ว เด็กเกอร์มันแค่เบอร์เออเบอร์เออไปคล้ายกับฮิวดัมมากกว่า มีข่าวมาว่าอุลตร้าแมนเด็กเกอร์จะปรากฏตัวครั้งแรกในภาคพิเศษอย่างอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Episode Z เพื่อมาโชว์ skill ยืมพลังรุ่นพี่ยุค New Gen และตัวของซีรีส์อุลตร้าแมนเด็กเกอร์จะมีเนื้อหาที่เชื่อมโยงกับภาค Episode Z อีกด้วย ก็เท่ากับว่าซีรีส์เด็กเกอร์จะเป็นภาคต่อจากซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์โดยตรงเลย และอาจจะอยู่จักรวาลเดียวกับทริกเกอร์เลยด้วย เหมือนกับต้นฉบับอย่างไดนาที่เป็นภาคต่อและเป็นจักรวาลเดียวกับทีก้านั่นแหละ แล้วก็มีหลุดคอนเซปต์ของเนื้อเรื่องในซีรีส์เด็กเกอร์ออกมาแล้วว่า ตัวพระเอกกับตัวร้ายของเรื่องทั้งสองคนจะเป็นเด็กหนุ่มที่มาจากอนาคต อารมณ์คล้ายๆกับกิงกะกับลูกิเอลในซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกะที่เป็น New Generation Hero ซีรีส์เรื่องแรก ก็อย่างที่บอกปีนี้เป็นปีฉลองครบรอบที่ New Generation Hero ซีรีส์ครบสิบเรื่อง ก็ถือว่าเป็น Easter egg ฉลองครบรอบกันไป หน่วยพิทักษ์โลกประจำซีรีส์อุลตร้าแมนเด็กเกอร์จะต่อยอดมาจากหน่วยกัสซีเล็กจากซีรีส์ทริกเกอร์เหมือนกับต้นฉบับอย่างหน่วยซุปเปอร์กัสจากซีรีส์ไดนาที่ต่อยอดมาจากหน่วยกัสในซีรีส์ทีก้าในหน่วยนี้ก็จะเหมือนกับหน่วยกัสซีเล็กกับหน่วยสโตเลตตรงที่ยานรบของพวกเขาจะมาในรูปแบบของหุ่นยนต์พิทักษ์โลก มีรูปร่างหน้าตาลักษณะคล้ายกับ Mountain Gulliver หุ่นยนต์พิทักษ์โลกที่โผล่มาในซีรีส์อุลตร้าแมนไดนาในตอนที่ สี่สิบสอง สงสัยของเล่นรูปแบบหุ่นยนต์หน่วยพิทักษ์โลกจะขายดีมากไปเทนะเทท่าเลยมาสานต่อกันในซีรีส์เด็กเกอร์ซะเลยมาสคอตประจำซีรีส์เด็กเกอร์จะเป็นฮาเนจิโร่จากซีรีส์ไดนาที่จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับฮาโลในอนิเมะโมบิสุกันดั้มแม่งเอาองค์ประกอบจากซีรีส์อุลตร้าแมนไดนามาครบถ้วนเลยสำหรับซีรีส์ใหม่อย่างอุลตร้าแมนเด็กเกอร์นี้ และข่าวลือเรื่องเด็กเกอร์จะเป็น New Generation ไดนาหรือไดนาแห่งยุคเรวะ ก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เมื่อทางซูบรายาได้ประกาศโคนิเคิลซีรีส์เรื่องใหม่ ที่มีชื่อว่าอุลตร้าแมนโคนิเคิลดีรายการชีวประวัติที่จะเล่าถึงวีรกรรมของอุลตร้าแมนทริกเกอร์และวีรกรรมของอุลตร้าแมนไดนาร่วมด้วยอุลตร้าแมนซีโร่อุลตร้าแมนคอสมอสเหล่าหกพี่น้องอุลตร้าและเหล่า New Generation Hero ซึ่งรายการชีวประวัติอุลตร้าแมนเรื่องใหม่อย่างอุลตร้าแมนโคนิเคิลดีเรื่องนี้ อาจจะซ่อนคำใบ้เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องใหม่อย่างอุลตร้าแมนเด็กเกอร์เข้าไว้ในการเล่าเรื่องเหมือนโคนิเคิลซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาก็เป็นได้ โดยโคนิเคิลซีรีส์รายการใหม่อุลตร้าแมนโคนิเคิลดีก็จะมาแทนทีวีซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ที่กำลังจะอวสานและมาคั่นเวลาเพื่อรอซีรีส์เรื่องใหม่อุลตร้าแมนเด็กเกอร์ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาหรือ เก้าโมงเช้าของทางฝั่งญี่ปุ่น เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นี้ ทางช่องทีวีโตเกียวและ YouTube Channel อุลตร้าแมน Official ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นไงกันบ้าง สนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้งคลิปนี้อย่างกับรายการโชกุนนิวแต่นี่ไม่ใช่รายการโชกุนนิวนะจ๊ะโชกุนนิวส์มันต้นบึ้มบึ้มคือลือกว่านี้ คลิปนี้แค่มาพูดถึงดีไซน์ของ Trigger Truth กับข้อมูลเกี่ยวกับซีรีส์ใหม่อย่างอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ก็เท่านั้นเอง ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับดีไซน์ของ Trigger Truth และข้อมูลเกี่ยวกับซีรีส์อุลตร้าแมนเด็กเกอร์ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เพื่อแชร์ความคิดเห็นได้เลยนะ ตั้งแต่เริ่มปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีอะไรน่าสนใจอยู่ตลอดเลยนะสำหรับอุลตร้าแมนเนี่ย งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ครับ บ๊ายบาย โว้ไปละ อย่าลืมกดไลค์ กด dislike ถ้าไม่ชอบ กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน และก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ
重ねた傷まで今を抱きしめられたら光が降り注ぐ未来へとつながるだろう。